ครับสวัสดีช่วงเย็นๆนะครับวันนี้นะครับก็พามาดูนะครับ ให้อาหารไก่นะครับกับห่านนะครับ ครับช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับ อาหารที่ให้นะครับ ก็จะมีนะครับเนี่ยครับ เขียวๆนั่นคือแหนแดงนะครับ แหนแดงที่เลี้ยงไว้นะครับแล้วก็เอามาผสมกับรำนะครับ ผสมกับรำนิดหน่อยนะครับแล้วก็มี อาหารสำเร็จรูปด้วยนะครับใส่นิดๆหน่อยๆนะครับผสมกันไปนะครับเพื่อ ลดต้นทุนนะครับ มีอยู่ประมาณ8 20 ตัวประมาณนี้นะครับก็ ถ้าให้กินอาหาร สำเร็จรูปอย่างเดียวนะครับก็ ค่อนข้างที่จะใช้เยอะเหมือนกันนะครับ เดือนเดือนหนึ่งก็ใช้เยอะนะครับ ซึ่งมันไม่คุ้มค่านะครับ อาหารก็แพงนะครับค่อนข้างที่จะแพงนะครับราคาแพงด้วย นะครับก็เลยต้องหาวิธีนะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับ ก็คือเลี้ยงมีเนี่ยเรามีแหนแดงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผสมให้กิน อย่างละนิดละหน่อยนะครับเช้าเย็นนะครับ เขาก็ เนี่ยครับอย่างที่เห็นนะครับ ก็แข็งแรงดีนะครับก็ตัวก็โตอยู่นะครับ ตัวลายๆนะครับไก่เป็นบาพลีมัดล็อกนะครับก็รู้สึกจะ 6-7 เดือนแล้วครับ ใกล้จะไข่แล้วแหละนะครับ น่าจะ6 เดือนแล้ว ถ้าจำไม่ผิด นะครับ ก็มีห่าน ก็มีไข่แล้วครับห่านไข่อยู่ 4-5 ฟองนะครับเดี๋ยวเดินไปดูนะครับอาจจะมืดนิดนึง นะครับ ไข่ เข้าไปกกไข่แล้วผมกก ไม่ร้องลูกไม่ร้อง ผมให้เขากกเองนะครับเนี่ยครับ ได้5 ฟองนะครับ แล้วก็เนี่ยครับมีไข่ของ ไก่งวงนะครับไก่งวงก็มาไข่ตรงนี้4 ฟองแล้วก็ ผมเอาไปใส่ไข่ในเนี่ยครับ ใส่ในไข่ห่านอีก2 ฟองก็เป็น6 ฟองนะครับได้เยอะอยู่นะครับ แต่ไข่นก เอ้ยไม่ใช่ไข่นก ไข่ไก่งวงเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะฟักออกมาเป็นตัวหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นเขา ผสมพันธุ์กันนะครับ ก็เลยไม่เป็นไรให้เขาลองกกดูนะครับเผื่อมันจะ เขาอาจจะผสมแล้วมันมีเชื้อไข่นะครับเชื้อ อาจจะมีเชื้อนะครับไม่แน่เลยไม่แน่ใจยังไม่ได้ส่องดูด้วยนะครับ นะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับอาจจะ <laughs> วุ่นวายนะครับวุ่นวายมาก <laughs> อะไร มีปัญหาอะไร นะครับ จะชอบโวยวาย ห่านจะชอบโวยวาย แล้วก็รู้ด้วยนะครับ ช่วงเช้านี่เวลาเห็นเราเดินอย่างเงี้ย จะขอกินละนะครับ เริ่มส่งเสียงนะครับ ขอกินละ นะครับ ในคอกนั้นก็จะเป็น ไก่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เป็นไก่ไข่เหมือนกัน ได้มา6ตัวนะครับ ตอนที่ซื้อมาตั้งแต่ประมาณน่าจะยังไม่ถึงเดือนนะครับ6ตัว นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่3โฟกัสไม่ได้ เหลืออยู่3ตัว ตัวเมีย2ตัวแล้วก็ตัวผู้อีก1ตัวนะครับ เห็นไหม อันนี้ต้องขังไว้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวไอ้พวกข้างนอกครับ จะไล่ จิกกัน ไล่ตีเลยนะครับ ข้างนอกขี้โกง นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ช่วงเย็นๆ จะวุ่นวายหน่อยนึงนะครับ โอเคครับผมก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ ภายใน บ้านสวนเล็กๆนะครับ เป็นกล้วยนะครับกำลังงามเลยนะครับ ปลูกมาปีกว่าแล้ว ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับ เพราะว่าดินมันแห้งแล้งนะครับ ช่วงหน้าแล้งแล้งมาก มาช่วงฝนก็เริ่ม โอเคขึ้นนะครับ น่าจะได้กินอยู่ 2-3 เครืออยู่นะครับ ข้างหลังนี้นะครับ เริ่มจะโตแล้วนะครับ เดินหากล้วยด่างก็ไม่มีนะครับ <laughs> กำลังฮิตกัน โอเคครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ